อันนี้กำลังเริ่มลงมือฝังมันญี่ปุ่นนะคะ คือมันแก้วอะนะ ภาษาพื้นบ้านคือเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่มันแก้วมันเทศเนาะ เมื่อวานนี้ไปเอาพันธุ์มา จากพี่ชายนะคะ ที่ว่าเคยให้พันธุ์เข้าไปปลูก เขาปลูกเดือนเดียวนะคะ เต็มสวนเลยนะคะ มันแตกงามมากเลยนะคะ เมื่อวานก็เลยไปเอาพันธุ์มา กำลังเริ่มนะคะ ที่นี่ที่สวนของลุงเนี่ย กำลังทำพันธุ์ กำลังจะสะสมพันธุ์มันญี่ปุ่นนะคะ จริงๆเราไม่รู้ที่ซื้อยอดพันธุ์ใหม่ๆนะคะ อันนี้สีแดงใจม่วงเนาะ กำลังลงอยู่นะคะ ก็ประเดี๋ยว ก็จะเริ่มสะสางนะคะ แต่ตอนนี้มือเจ็บมากเลยนะคะ มือมีแต่แผลนะคะ ทั้งมือทั้งเท้าและช่วงนี้เขาไม่ไม่อยากให้เป็นแผลนะคะ ก็กำลังนะคะกำลังปลูก เมื่ออันนี้ฝังเมื่อคืนนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันถ้าทำถ้าได้ลงมือทำอะไรแล้วทำทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็เคยไปทำมาแล้วก็มันเสียความรู้สึกเนาะ ที่สวน คนอื่นเมื่อก่อนนี้ก็นี้มาอาศัยอยู่แล้วเราก็บอกลุงแล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ เริ่มลงมือแล้วนะคะ เริ่มลงมือเมื่อคืนนี้นะคะ